เอาต่อไปเป็นการต้มเห็ดครับ เห็ดโคนเราจะไม่ใส่น้ำครับ
น้ำเห็ดจะออกนะครับ
อย่างน้ำเห็ดจะออกเองนะครับพี่น้อง เห็ดเพิ่งได้มาหมาดๆเลยครับอันนี้เห็ดบานครับไม่ตูม
ถ้าไม่ น้ำเห็ดไม่มีก็สไลด์เล็กน้อย
<laughs> เป็นคลิปคลิปอันนี้คลิปเห็ดต้มครับเห็ดต้ม อ่าเราจะไม่ใส่น้ำเลยนะครับเห็ดที่เราได้มาจะไม่ใส่น้ำเราใส่เกลือครับต้องเป็นเกลือสมุทรสาครเท่านั้นนะครับถึงจะอร่อยครับ
เกลือเผ็ดเราได้ไหม
ได้เกลือเพชรก็อร่อย หรือเกลือเพชรบ้านแหลมครับใกล้เคียงกันอร่อยเหมือนกันครับ เอาเราจะตั้งทิ้งไว้นะครับอีกสักพักน้ำก็ออกมา
Love you Love you
คลิปกี่ยาวคลิปอันนั้นยาวเว้ย ยี่สิบกว่านาทีแล้วเอง เดี๋ยวผมตัดกันแหลกเลยนะ
อันนี้หลุดใครคะเนี่ย
เด้ง
อ้วน
อ่า
อ้วนขี้ไอ้นั่นหลุดเลี่ยมเลย
เห็ดโคนครับนี่เห็ดโคนต้มครับ อันนี้เห็ดโคนต้มนะพี่น้อง ดูครับ
น้ำ น้ำออกแล้วครับ
น้ำเริ่มออกครับปุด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 เห็นเห็นแล้วครับ น้ำเริ่มเห็นแล้วครับ
อ๋อน้ำเผ็ดมันจะออกมาเองเหรอ
เอาพี่เดี๋ยวเสร็จแล้วไปแล้วนึงมาเลย คนกินก็เริ่มมาแล้วครับนักชิมมาแล้วครับนักชิมจากท่าคอครับ มือชิมผมครับวันนี้มือชิม
ผัดขยโยชน์ครับผัดขยโยชน์
เดี๋ยวก็วิ่งหนี อย่ากินอยู่อยู่ได้เลยนะวิ่งหนีเดี๋ยวต้องวิ่งเนี่ย
ผัดขยง
ผัดอะไรเราไปจิ้มไว้ในตรงกลางที่ไหน
นะ
ตบมั่ว ตบมั่ว
ว่าจะไม่มืดก็มืดวันนี้ไหม
โอ้ไม่ได้
ไอ้ว่าจะไม่มืดก็มืด
เห็ดออก
เป็นไงครับ เห็ดขาวโบ๊ะ มือสาวเด็กๆอายุสิบสี่เลยครับ เด็กขาวโบ๊ะเลยครับ
เด็กเอาใหญ่
เนี่ยมาดูดิ ลมเว้ยน้ำออกดีเว้ยเร่ง น้ำออกดีเกิน
จับว่าวหรือไงน้ำออก
แล้วน้ำแถวนี้เด็กใหม่เลยครับเนี่ยครับเห็ดใหม่ๆน้ำเชิมเลยครับ
ในน้ำออก
ทะลึ่งเหี้ย นี่ครับดูครับนี่ครับ ความสวยของเห็ด
ลงไปแล้ว
เห็ดบานนะเห็ดบาน เห็ดตูมก็อีกแบบหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยน้ำออกแล้ว
น้ำออกแล้ว
หวาน
ไม่ต้องใส่น้ำเลยครับต้มเห็ดเนี่ยครับ ถ้าใส่นะครับคุณจะได้ได้กินแต่น้ำเนื้อจะไม่ได้กินครับ
เอา
อ่า
ตอนหนักเห็ดมันจะออกมาเองเลย
ใช่
ดูดิถ้าเฮ็ดบานต้องใส่ไหม
เนี่ยครับน้ำใสนัดเลยครับนี่
ถ้าเป็นตุ่มๆมาใส่
พี่น้องดูน้ำครับนี่น้ำของมันครับน้ำของมันครับนี่น้ำต้มเห็ดนะครับ อ่าเนี่ย อ่ายูทูบเบอร์
ไม่จางหายไปไหนวะไอ้อ้วน
ดูครับ อ่าดูครับนี่ครับเห็นนี่อันนี้เห็ดบานครับ ถ้าหัวเล็กก็ใส่ทั้งหัวเลยครับ ถ้าหัวใหญ่ก็ฉีกๆหน่อยครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ แล้วคุณจะได้อรรถรสในการกินกรุบกรับกรุบกรับในปากอร่อยมากเลย อ่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวต้มเห็ดเนี่ย ต้มน้ำร้อนไง
กินสุกแล้วพี่เอาสุกเลยสุกแล้ว เฮ้ยเอาแต่อย่างเดียวกินจะกินไหวมั้ยนะ
เตาเผ็ดด้วยนะ
มันเผ็ดนะพี่มันเผ็ด โอ้อยากกินผัดเผ็ดเห็ดมากกว่าเลย อยากกินแกงเห็ดมากกว่า โอ้ย เอาครับเดือดแล้วครับจะได้ที่แล้ว เดือดแล้วครับเดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วครับปุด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  ปุดปุดสุดยอดแล้ว อ่า โอ้ดังเพียวเลยก็ นี่ครับน้ำเดือดพุ่งพล่านหมด วันนี้
เห็ดหายากอีกแล้วครับ
ไม่ได้มาเนี่ย
วางไหนวะ ปาดฟองทิ้งด้วย ฟองนี่มันเป็นพิษ
อ่า
รู้ไหม
คนก่อนนะครับคนที่ฟองขึ้นมา เราตักฟองที่ว่ามันคักๆออกครับแต่ใสๆเอาออกครับ ฟองใสใส่ไม่ได้แต่ฟองที่มันเป็นแบบคราบคราบเหมือนคราบเหมือนคราบดินเนี่ยเอาทิ้งครับ เนี่ยครับต้มแบบนี้เลยครับ
เบาเลย
นะครับน้ำใสนั่นครับ ใส่ปิ้งเลยพี่น้องเบาๆไฟใส่นิ่งเลย
เนี่ยต้มแบบนี้ต้มเฉยๆแบบนี้เหรอพี่แล้วต้องใส่เครื่องอะไรไหมต้องใส่ไหม
ใส่เกลือดิ
เรื่องเดียว
ใส่เกลืออีกแล้ว
เนี่ยแค่นี้ละ
เออ
นี่เขาจะกินเขาจะบีบมะนาวใส่พริก
แล้วแต่ใครชอบไปไหน
สดใส่ใบกะเพราอะไร รู้ไหม
เราจะใส่ชูรสหน่อยๆก็เอาแล้วแต่
อุ้ยใครก็ใส่กันเห็นมันเรียนอยู่แล้วเฮ็ดเนี่ย
หวานไม่หวาน
เอาเห็ดนี่มันหวานในตัว
หวานด้วยมันหวานจัดเลยละ
อืมเอาห้ามจุดไฟในเตาพี่มาเอาไฟนี่
ไม่ใครว่า จุดแล้ว
เอา
อ้วนไปไหนวะ
ป้าเลย
เดินไปเดินมาไปขาย อืม
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ร้อยล้านนะร้อยล้านวิวต่อไปอ่ะ
เฮ้ยเจนรถถ่ายเราสองคนดูดิตอนนี้ถ่ายเราสองคนเมื่อกี้นี่เจนรถนะ
ยูทูบเบอร์ ดาบอ้วนอะไรนะ
ชวนแดก พิมพ์ปั๊บขึ้นปุ๊บ นะครับนี่น้ำใสแล้วครับนี่เริ่มครับเริ่มเริ่มจะเสร็จแล้ว
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวจะยกแล้วครับตอนนี้ชิมแล้วรสชาติอร่อย
นี่ต้มจริงๆมันครึ่งชั่วโมง
ถ้าจะให้สำเร็จที่สุดคือครึ่งชั่วโมงครับต้มเคี่ยวไปเรื่อย ครึ่งชั่วโมง
ให้น้ำแห้งกับใส่น้ำใหม่อีกทีนึง
ถ้าต้มให้สนิทเลยก็ต้องฟิตหรือจะฟิตไว้เนี่ยต้มครึ่งชั่วโมงครับให้น้ำแห้งไปก่อนแล้วใส่น้ำใหม่แล้วต้มให้เดือดอีกครั้ง แล้วก็ฟิตตักฟิตได้เลยครับเห็ดจะอยู่ตัว อร่อยมากครับ ส่งได้ยันเมืองนอกนะครับเห็ดครับ <laughs> อ้าวนี่เสร็จแล้วครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ปิ้ง